และแล้วนะครับก็มาถึงอีก EP หนึ่งนะที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือเจ้าเชี่ยงชุนนั่นเองนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมไปหาซื้อมายากมากนะฮะเพื่อนๆคนไหนมีใครเคยลองเจ้าตัวนี้บ้างฮะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับรสชาติเหมือนลีเลยนะมาเดี๋ยวผมจะเปิดลองเป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าเชี่ยงชุนนะ เอาละ ตัวกลิ่นนะผมบอกเลยว่าคล้ายๆกับเสือดำนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับเหมือนนะเดี๋ยวมาดูสีสันดีกว่า นี่สีสันก็ออกมาคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน มาฮะคารวะให้กับเชี่ยงชุนหนึ่งจอก จากความรู้สึกผมนะครับหลังจากกินเข้าไปนะผมมีความรู้สึกว่าผมได้กลิ่นสมุนไพรค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น28ดีกรีอ่ะมันเลยรู้สึกว่ามันไม่บาดคอนะมาครับเดี๋ยวผมจะลองนะเอาเจ้าเชี่ยงชุนนะครับผสมกับโซดานะตามที่เพื่อนๆบอกมานะครับเขาบอกว่าเหมือนลีเลยเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าเหมือนจริงหรือเปล่า นะครับเริ่มจากน้ำแข็งลงไปนะน้ำแข็ง ผมก็จะชงแบบเหล้าปกติเนี่ยนะฮะไม่ได้ใส่อะไรมากมายเลยนะครับตัวนี้ผมอยากลองผสมโซดาอย่างเดียวนะเพราะว่าเขาบอกว่า รสชาติมันดีมากนะครับ เอาสักนิดนึงนิดนึงเอาประมาณนี้ประมาณนี้กำลังสวยแล้วก็โซดาครับ อ๋อ คล้ายๆเสือดำนะอย่างที่ผมบอกอ่ะเหมือนลีเข้มๆอ่ะนะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสีสันค่อนข้างสวยงามนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดู เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ผมบอกแบบนี้ดีกว่าไม่เหมือนลีสักทีเดียวนะแต่ว่ารสชาติของมันนะกินนุ่มนะฮะกินนุ่มกว่าเหล้าแพงๆบางตัวด้วยซ้ำ เฮ้ยผมชอบนะแบบเนี้ย สำหรับตัวผมนะครับที่มึงลองเชี่ยงชุนเป็นครั้งแรกนะผมก็บอกเลยว่าถูกใจผมมากๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปบอกเพื่อนๆผมต่อด้วยนะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าวันไหนงบน้อยๆนะฮะเชี่ยงชุนก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ถ้าใครนะครับมีสูตรผสมเจ้าตัวนี้แจ่มๆนะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมจะเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับมาดูกันว่าใครนะครับจะให้ส่วนผสมที่ดีที่สุดละกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสูตรของใครนะครับน่าสนใจที่สุดนะเดี๋ยวผมจะเลือกมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเมาไม่ขับนะครับผมก็ทำ EP เป่าแอลกอฮอล์ให้ดูหลาย EP ละแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ EP หน้า